ดูพิษด้วย
พยายามปิดลุมเบอร์ดีๆลุมเบอร์ดีๆลุมเบอร์ดีๆเขามีเอาออกไปชุบเล่นตรงกลางให้จบเลยปิดตรงกลางให้จบปิดตรงกลางให้จบ
เล่นตรงกลาง
ปิดตรงกลางให้จบปิดตรงกลางให้จบ
เจตายนะเจตาย
สวยสวยสวยพี่
โทษโทษโทษ
ไม่ตายไม่ตายแล้วพี่
ตรงกลางให้จบขึ้นมาสามขึ้นมาสามที
เอาให้ตาย
ตรงกลางThongSukเล่นตรงกลาง
ไกลเกินไกลเกินระวังนะไกลเกินระวัง
โอ้ยเฮียแหลกมากเลย
เฮ้ยตรงนั้นไกลเกิน
ตายตาย
ใจเย็น
มึงเล่นข้างหน้าก่อนมึงเล่นข้างหน้าเอาไอ้กาเซสเลยนะกาเซส
มาแล้วชุบมาแล้วชุบสามสี่คนตรงนี้
อย่าให้กาเซียรีอย่าให้กาเซียรี
ตายตายตาย
ตอนแถวตึก
พี่จะตัวมาดูยังอ่ะ
ผมไปหา
ไอ้เหลืองแรงแดงคือกลางเมืองถูกปะ
คิดว่าน่าจะใช่
ใช่น่าจะกลาง
กาเซียสบีซีครับลูกม่วง
กาเซียสบีซีเต็มระบบ
ไหวไหวไหว
ที่สามจังหวะเขาจะรีบแล้วก็ตัวไฟเลย
บอสมาอย่าง
ตึก FBI อ่ะพี่จะตัวดูยัง
โตรู้จักตึก FBI เปล่า
ไม่รู้จักครับ
เดี๋ยวมาคือพี่หา
พี่ทูพี่ทูกู
ส
าบานมึงสาบานอยู่มึงไม่
เจอแล้วเหรอ
ไปดูดิใคร
มึงลองดูตึก FBI
BC BC ทางนู้น BC
แลนแดงอ่ะ
เขาบอกไม่สูง
เขาบอกไม่สูงอ่ะใช่ครับผมไม่ใช่ที่สูงอ่ะกลางเมืองไม่ใช่ที่สูง
เจอเป็นคนแท้แล้วแหละไอ้เหนือถูกครับ
ซุ่มดิ
ไอ้
FBI ก็ไม่สูง
ตรงบนแลนแดงก็ไม่สูง
ได้นะถ้างั้นอ่ะ
อะไรลูก
กลับขึ้นไปนิด
เก็บไว้ก่อนก็ได้นะถ้าปลาซื้อตัวแล้วมันคุ้มกว่านะ
บีซีป่ะเหมือนจะบีซี
ก็อาจจะเป็นไปได้ไม่ได้รีบขาย
กูก็เซนบึ้มบัมคัมเล่นะเนี่ย
09ตลอดนี่
กูจีไหนปะ
อันนี้โนติด
ตัว
ใช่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 กาเซนลง
ปลาได้ตัวอย่าง
ถามเลยที่เป็นไปไม่ได้
รถจีนะ
โอ้ BC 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 หน้าตาจัด
บีซีเยอะจ้ะ
กาเซียสถ้าซ้ายบีซี
เรารอ BC ได้นะ BC เขาน่าจะรู้ว่าตัวเองเยอะ
เรารอแฮมเบอร์เกอร์ไหม
ไอเดนิสเดนิส
มันจะเป็นขนมปังหรือเป็นเนื้อปะ
ไอเดนิสไปไหนแล้วอ่ะ
เป็นผักเลยป่ะ
ไอเดนิส
เป็นซอสใช่ไหม
ไอนี่ไอเดนิสไปเนี่ย
พี่เจสันเดี๋ยว airdrop เสร็จ
พี่เหนือนี่พี่เหนือ
ไปบีไปส่งนะเดี๋ยวพี่เอา
ไปไหนวะ
ไม่ได้แล้ว
พี่เดนิสอยู่ไหนพี่
พี่เอาคืนนะ
เออไอ้เหี้ยเนี่ยพี่เดนิส
มึงก็จำไว้ไอเดนิสไอเดนิส
เอาไป
ไปลง
มีอะไรขายป่ะเพื่อน
ไม่มี
แบบพวกเหล็ก copper
มีพี่มีพี่มี
ไม่ต้องอะไรต้องคุยกับผมก่อนพี่ไปบีผม
ไม่ถามขอ copper รอป้าเลยลูกรอป้าไง
มันเก็บได้ยังอ่ะ
ทีเนี้ยมึงโดนกินเต็มแล้ว
เหมือนไปโฟน
แต่ไอเดนิสไม่ของเยอะจัดเลยอะป่า
เอาไว้ดีเอาไว้ดีไปขาย
3 2 1อะไรอย่างนี้แหละ
อยู่ข้างหลัง
เยอะสาวคนแรก
พี่เดนิส
พี่เดนิสน่าจะ41
มันชุบในน้ำได้นะ ชุบในน้ำได้ระวังด้วย
บัง
เหี้ยอยากลองเหมือนเดนนิส
ชุบในน้ำได้นะพี่ชุบในน้ำได้
ชุบในน้ำได้นะ
เดนิสแต่พี่แชร์แต่ลองออกซิเจนหมด
ทำไมตัวกูเห็นมันแบบจมจมขึ้น
เขาเก็บอยู่เปล่าวะ
เขาเก็บหรือเปล่าวะพี่เขาล้อหลอกหรือเปล่า
กล้องอยู่เนี่ย
ยิงหน่อยได้ปะปืนหนึ่ง
ไปดิไปดิ
เก็บแล้ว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 
ปืนหนึ่งก็ไม่ถึงน้อง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ต้องฉลามกันธงมานะ
ยิงก็ยิงตัดก็ได้ไหม
บีซีนะ
ใส่นะ BC มันจะใส่นะ
บีซี
บีซีก็ลงนะ
BC เอา
ไปคุยเล่น
เฮียก็มาหรือเปล่า
ไปยิงไว้เฉยปะยิงตัดไว้ก่อน
ปืนหนึ่งยิง
เฮียบีซี
นะ
ปืนหนึ่งสามไหน
เหมือนเอ้ยรถไอ้ซิกซิกหรือ BC วะเมื่อกี้
น่าสิ
BC BC BC
ไม่รถคันสีขาวที่ขับออกไปข้างหลังเราอ่ะรถซิกซิกนะ
รอก่อนรอก่อน
เอาเขาอยู่นี่ไงเนี่ยไม่เอาเขาหรอ
ให้เขาไปรวมก่อนก็ได้ให้เขารวมก่อน
ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบอกเราได้
เอาไม่
เป็นแก๊งเงินหัวก็น่าจะฆ่าแล้ว
ให้เขารวมเถอะเดี๋ยวมัน
ไม่มาเล่นได้เลยพี่
แล้วทำไม
ไม่เก็บ
ไม่ฆ่าเขาอ่ะเออเมื่อกี้ปล่อยเขาไป
เอาเล่นเลย
ไม่ BC เขารอช้อนรอนี่
ระวังนะระวังนะระวังนะถ้ามึงถอยให้เป็นด้วยนะถอยให้
มาแล้วนะมาแล้วนะ
ถอยให้เป็นด้วยนะ
มีดวิ่งมีดกินยาวิ่งเข้าไปเอาหน่อยนะดันเข้าไปหน่อยดันเข้าไปหน่อยอย่าเล่นตรงสะพานดันไปหน่อย
มาได้นะ
เออเพื่อนเขาไม่ฟังไง
ถอยมาดิถอยมาดิถอย
บอกเพื่อนหน่อยมาถอยมาหน่อยมา
กลับมากลับมา
กลับมาถอยมาถอยมาถอยมา
เข้ามาเข้ามา กดไม้เพื่อนกดไม้เพื่อนกดไม้เพื่อนหน่อยไม้เขาเยอะ
เออกลับมาแหละรอ
แหลกจัด
เหมือนเดิมนะเล่นเหมือนเดิม
ดูหลังด้วยดูหลังด้วย
ดูหลังด้วยดูหลังด้วยไปของตอนบนยิงไปพี่ขาดไปสอดไปสอดมา
พอแล้ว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 มันยิงไปไม่ทำอะไรแล้ว
เปลืองสุน
รับไม่ได้รับไม่ได้
เขาน่าจะให้เราชนก่อน
ดินอ่ะ
ใช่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 
มานะข้างหลัง
ใช่ปะ
เขาเก็บนะเขาเก็บ
ต้องไปคุยกับเขาไหมว่าเขาจะเอายังไงไอ้เหี้ยก็ยืนมองหน้าอย่างเงี้ย
ไม่มีคุยเปล่าไม่มีคุยไอ้ดอกบ้า
เล่นเลยเล่นเลย
ไม่แต่เขาเก็บแล้วนะเขาเก็บอยู่นะ
ซัดไปเลยเขาขึ้นมาแล้วพี่เขาขึ้นมาแล้วซัดเลย
ระวัง
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ข้างบนพี่ไม้น้ำไม้น้ำยิงข้างล่างด้วย
ไม้น้ำไม้
หน่อยชุบไปเยอะหน่อย
ถ้าเขาซ้อนเราถอยถ้าเขาซ้อนเราถอยแค่นั้น
ชุบไปเยอะชุบไปเยอะหน่อยเด้อ
ว่าเราไว้ดูว่าเราไว้สาดเข้าไปปืน
มีดไล่ปืนเขานะ
ล้มล้มล้ม
ไอ้กูเล่น airdrop อยู่กู
ดันเข้าไปดันเข้าไป
โดนยิงดันไปเลยดันไปเลยเอ้ยเพื่อนเข้าแล้วดันไปหน่อยข้างบน
เล่นฝั่งเดียวกันนะเว้ยเล่นฝั่งเดียวกัน
เข้าไปดันเข้าไปมันดันเข้าไปมันดันเข้าไป
ลมนะลมนะลมนะ
ขวาไปเลยขวาไปเลยที่ขวาไปเลย
สวยสวยสวยเฮ้ยเอาปืนเขาหน่อยวิ่งเขาเอาปืนเขาหน่อยกูเล่นดีกว่า
ระวังนะ
ไม่ตาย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 
ระวังระวังระวัง
โอ้ยโดนยิงโดนยิงไม่ตายไม่ตาย
ดูพี่โอยิงที่ทางขวา
เฮ้ยบีซีมา
พี่หน่อยยิงที่ทางขวา
เล่นไปเล่นไป
เล่นไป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 
ถอยมาได้บีซีมาบีซีมา
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยชูพี่โอเฮ้ยปืนระวัง
ชุบชุบชุบ
ชุบปืนคนนึง
ชุบเลยชุบเลยเลย
หลังมาหลังมาฮัลโหล
หลังมาหลังมา
เอาหลังเอาหลังเอาหลังหลัง
หลังเข้านะ
หลังมา หลังมา กูลงน้ำไอ้สัตว์
ถอยได้มั้ยถอยได้ไหม ต้องสุกถอยได้ไหม
ตายตาย
ถอยถอยถอยน้องสุกถอย
เอาหลังก่อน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 
หลังก่อนเอาหลังก่อน
ระวังไม้ระวังไม้
เอาหลังก่อนหลัง
หายหมดเลยเนี่ยยืนมืออ่ะ
แยกกันอย่าแยกกัน
ข้างหลังข้างล่างข้างล่างข้างล่างยังไม่ตายข้างล่างเฮียมาซ้ำหน่อยข้างล่าง
สวยสวย
นอนอยู่นี่
ดันมาแล้วนะดันมาแล้วนะ
เข้าสิงเข้า
ต้องยิงให้เพื่อนวะ
ซ้อนนะ
ไม่แต่เขาก็มี
ล้มล้ม
เพื่อนถอยมาได้ปะเพื่อนถอยมาได้ไหม
กระจายนะ
เพื่อนมาไม่ได้อ่ะ
เอาเพื่อนนะ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยยิงปืนให้เพื่อนหน่อย
ยิงไม้หน่อย
ผมล้มอยู่กันนะ
แหลกว่ะ
ชุบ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 
เขาจะดันมาเขาจะเอานะรับหน่อยมารับหน่อย
ปืนล้มหมดแล้วค่ะ
เปลี่ยนเป็นมีดก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยเปลี่ยนมีดมาเปลี่ยนตัวชุบดิเปลี่ยนมีดมาเปลี่ยนตัวชุบลงปืนดิ
มารับดิ
บีซีเข้าหลังแล้วบีซีเข้าหลังกาเซียแล้ว เล่นไปเล่นไปแล้วหลอดๆช่วยเพื่อนเอา
ระวังระวังโต๊ะ
ระวัง
ขึ้นมาเล่นบนหิน
ลองสุกอย่างเงียบลองสุกอย่างเงียบลองสุกอย่างเงียบพี่
ปิดเลยปิดเลย
ระวังระวังระวัง
กาเซียโดนหลังกาเซียโดนหลัง
ไม่ปิดตรงนี้ปิดใกล้ๆก่อนแล้วก่อนปิดใกล้ๆก่อนแล้วก่อน
เขาโดนลุม
เนี่ยค่อยๆปิดเนี่ยค่อยๆโซนไปเนี่ย
ไม่โทษ
ชุบนะชุบนะชุบนะที
โดน
เฮ้ยดูด้วยพี่
ดูดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนซ้ำ
ระวังหลังปิดต้องเอามาชุบคนหนึ่งเล่นปืนคนหนึ่ง
ๆชุบเลยชุบเลย
ชุบเลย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 
แล้วดันไปช่วยเพื่อน
แล้วไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อน
พี่วะละพี่วะละ
ค่อยๆเล่นในแก้วลึกแก้วลึก
มี
เขาหลุดมาเขาหลุดมาเขาหลุดมา
เยอะ
ระวังระวังระวัง
ยิงตัวชุบเราเยอะ
พี่วันตื่นพี่วันตื่น
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ระวังปืนระวังมีดปิดข้างหลังก่อนปิดข้างหลังก่อน
เนี่ยคนนี้เจ็บแล้ว
ไปซ้ำไปซ้
สองหนึ่งดีๆเล่นง่ายๆพี่
โอ้แหลกมากเลยวะสวยสวย
ปล่อยให้ไปอย่าปล่อย
กลับเก็บตัวรุดเลย
ลงเลยลงเลยพี่ตาพี่
ข้างหลังจะเข้านะแก๊งอะไรไม่รู้
เฮ้ยได้นะได้นะดันไป
พี่บ๊อบตื่นพี่บ๊อบตื่นพี่บ๊อบตื่น
ดันไปดันไปเขาโดนเหมือนกัน
ข้างหลังหมดยังข้างหลังหมด
ศพเข้าสู่ตะโกนหน่อยพี่ศพ
เบรกในน้ำหน่อยเฮ้ยปืน
ผมชอบผมยุบไปแหลมแล้ว
เฮ้ยยิงเบรกในน้ำหน่อย
ข้างหลัง
พี่บุญมีเอากล่องมาเยอะป่ะใครเอากล่องมาเยอะป่ะขอกล่องหน่อยดิ
ไม่ได้เอามาเอามาสิ
ขอกล่องหน่อยได้
ชุบเลยชุบเลย
36ป้า63
เห็นยังเห็นยัง
แล้วทำไมเอามาน้อยอ่ะ
ปืนล้มปืนล้ม
30
เพื่อนเราตายปะไม่มีนะ
ผมโดนนัว
เข้าได้เข้าได้เข้าได้
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
กดให้อยู่กดให้อยู่ข้างล่างสะพาน
ซ้ายซ้ายปืนซ้ายปืน แหลกมากเลยวะ
ปืนดีๆโดนปิดง่ายนะเมื่อกี้
ปิดตรงนี้รีบปิดตรงนี้ให้หมดก่อน
เพื่อนตาย
ไปหลังเข้าหลังเข้า
ไม่ต้องดันไปเยอะ
เฮ้ย
ก่อนเล่นหน้าก่อน
กลับมาปุ๊บก่อน
มากลับมากลับมา
เล่นหน้าก่อน
กลับมาก่อนกลับมาก่อนเอาข้างหน้าก่อน
เขาลีนะ
ข้างหลังเขารีเสร็จแล้วข้างหลัง
ไม่เอาข้างหน้าก่อนค่อย
ใจเย็น
หน้าเล่นหน้า
ตายกูตายกันบีซีมาชูเพื่อนบีซี
ยิงเจยิงเจ
อย่ามาเล่นบีซีมาชูเพื่อนหน่อยบีซี
เฮ้ย เฮียอะไรนะ
บีซีมารับให้กดให้
หลบไม่ได้เลยช่วยเพื่อนตรงกลาง
ดูมีดดูตัว
บีซีมารับต้องสะพานหน่อยบีซี
ใครพวกเอ็มนายดูมีดตัวชุบในน้ำดูตัวชุบในน้ำด้วย
ไปเลยมึงดันแล้วดันไป
ลงมาหน่อยดิ
ยิงคนนึงยิงคนนึงเออดันไปดันไปดันไป
สุดเอาสุด
เว้นตานายเว้นตา
ระวังติดพิษระวังติดพิษเว้นตาตรงไหน
ไม่เอาตรงนี้ก่อนเอาข้างหน้าก่อนเอาข้างหน้าก่อน
ระวังระวัง
ดูพิษด้วย
ไปพยายามปิดลุมเบอร์ดีๆลุมเบอร์ดีๆลุมเบอร์ดีๆเขามีเอาออกไปชุบเล่นตรงกลางให้จบเลยปิดตรงกลางให้จบปิดตรงกลางให้จบ
กลางของสุกเล่นตรงกลาง
ปิดตรงกลางให้จบปิดตรงกลางให้จบ
เจตายนะเจตาย
สวยสวยสวยพี่
โทษโทษโทษ
ไม่ตายไม่ตายแล้ว
ปิดตรงกลางให้จบขึ้นมาสามขึ้นมาสามที
เอาให้ตาย
ตัวชุบ
ตรงกลางทองสุกเล่นตรงกลาง
ไกลเกินไกลเกินระวังนะไกลเกินระวัง
โอ้ยเฮียแหลกมากเลย
เฮ้ยตรงนั้นใกล้เกิน
ตายตาย
ใจเย็น
มึงเล่นข้างหน้าก่อนมึงเล่นข้างหน้าโอ้ยกาเซียนเลยนะกาเซียน
เขาเลยชุบเขาเลยชุบสามสี่คนตรงนี้เลยชุบ
อย่าให้กาเซียนลีอย่าให้กาเซียนลี
ตายตายตายปั๊มเกาะด้วยปั๊มเกาะด้วยไอ้ปั๊มเลือดด้วย
โซนศพของมึง
ของบนไว้ก่อนของบนไว้ก่อนเก็บ
ถอยไปดิถอยไปดิกลับไปถอยกลับไปถอยนู่นเพื่อนอยู่ข้างหลังเห็นไหม
อย่าเล่นตรงกลาง
เอาเพื่อนมา
เขาเอาศพเพื่อนไปนะเขาเอาศพ
กาแฟเขาดีนะกาแฟเขาดี
ระวังติดพิษนะระวังติดพิษ
อย่าให้กาเซียเอาศพปิดวีซีให้หมดเลยให้กาเซีย
เฮ้ยเนี่ยถอยมาถอยมาถอยมาเนี่ยถอยมาได้ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาเล่นก่อน
บอกเพื่อนมารวมบอกเพื่อนมารวม
พี่แหลมพี่สับปืนเบรกไกลให้
ไปรวมรวมถอยมาถอยมาเขาบอกรวมข้างหลัง
เขาโดนหลังเหมือนกันถอยมาก่อนถอยมาก่อนเขาโดนหลัง
ถอยมาถอยมาถอยมา
ถอยมาก่อน
เอาทีละแก๊ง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 
ใครของไม่พอปะ
อันนั้นไล่ไกลไปอันนั้นไล่ไกลไป
บอกเพื่อนมาบอกเพื่อนกลับมา
เก็บ
เก็บไปคนนึงเก็บไปคนนึง
เก็บแล้วเขาเข้ามามึงแคนเซิลนะ
ได้ไม่ต้องแข่งก็ได้นะเว้ยมึงเก็บเนียนไปเลยเก็บ
ไม้มาเซ็ตหน้าหน่อยก็ได้
แคนมันโดนยิงมันแคนบล็อก
เก็บต้นไว้เก็บ
โทษโทษโทษ
อย่าแยกกันเล่น
มีดอย่าให้เขาชุบ
เก็บถ้าเก็บบีซี
เปลี่ยนเป็นมีดปิดตัวชุบหน่อยนะ
มีเล่นหน่อยฝั่งหลังไม่ได้พี่เล่นผมเล่นไม่ได้ตามอ่ะ
โซนบีซีไว้ที่หนึ่ง
สับปืนสับปืนสับปืนก่อนสับปืนไอ้มีปืนสับปืน
ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเรื่อยๆเลยพี่กดไปเลยกดไปเลย
ไอ้มีปืนสับปืน ใครมีปืนสับปืนใครมีปืนสับปืน
ป้อมเลยปืนนะป้อมเลย
ลงอีกลงอีกลงเยอะลง
พยายามดูที่เขาหลุดอ่ะที่เขาหลุดอ่ะเอาเล่นตัวที่หลุดก่อนเนาะ
ถ้าหลังเขามาชุบปล่อยแค่2คนพอ
พี่บีซี
ปล่อยมาเชแดงเก็บตัวหลังไว้
โอ้ยตัวจริง
กันพี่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 
ชี้ยี่หมุนโดน
พี่กันพี่
บล็อกบล็อกบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยพี่
บอกให้บอกให้เขายิงตรงไหนวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมเขาหลังเขาไปเยอะจังวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอาข้างหน้าก่อน
ยิงไป
เอ้เป็น
หน้ามาแล้ว
โดนยิงนะโดนยิง รอรับรอรับเลย
มึงต้องแคนเล่นก่อนอย่าเพิ่งเก็บ
นะกล่องไม่ต้อง
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
เล่นค่อยๆปิดค่อยๆปิดค่อยๆปิดเล่นไปแล้วเขาเล่นอย่าโมงไม้อย่าเล่นกับไม้
หาระยะยืนปืนหาระยะยืน
ขอกันขอกันเฮ้ยชูเพื่อนหน่อยเพื่อนนอนตายกลางวง
ไม่ตาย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 
ปืนหาระยะยืน
เบรกไม้เพื่อนหน่อยเบรกไม้
โดนยิงนะหาระยะยืนไว้
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอาแล้วนะบีซีเข้าหลังแล้ว
ปืนถอยไปหน่อยอย่าให้ยิง
บีซีเขาจะชุบ
กูโดนยิงนะกูโดนยิงกูโดนยิง
พี่บีซีเอาชุบเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าเอาก่อนตรงเนี้ย
สับสับ
ชุบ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 
สามมีด โทษโทษโทษ
ชุบ
สองสุกเบิร์ดดีๆ2-1ง่ายๆสองสุกรีเพื่อนอีกสองสุกรีเพื่อนอีก
เฮ้ยยิงเพื่อนหน่อย
ผมชุบลำอยู่ผมชุบลำอยู่
ชุบแล้วนะ
ปิดบีซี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 จะเพื่อนไปชุบ
โดน
ไม่แหลมไม่แหลมพี่
กูตายกูตาย
คอหน่อยเอ้ยคอกันหน่อย
สองสุกรีเพื่อนอีกสองสุก2-1ง่ายๆอย่าแยกกันเล่นสองสุก2-1ง่ายๆอย่าแยกกันเล่นชุบเพื่อนอยู่ยิงเพื่อนหน่อยชุบยิงหน่อย
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วชุบแล้ว
บีซีดีนะตรงนี้
ก่อนยิงหน่อยพี่ตรงกลางตรงกลางตรง
ข้างหน้ากลับมาข้างหน้ากลับมา
ตรงกลางชุบเยอะพี่
ข้างหน้าข้างหน้าดึงกลับมาหน่อย
ยิงตัวมีดด้วยพี่ตัวมีดเหมือนกัน
บีซีดิ
อยู่นะคนอยู่นะ
เราถอยมาก่อนปล่อยบีซีไปก่อนบีซีขอชุบฟรี
งงเลย
เฮ้ยบีซีขอยุบข้างหลัง
เฮ้ยหลัง
เดี๋ยวค่อยเล่นมึงเอาเพื่อนก่อนมึงเอาเพื่อนก่อนค่อยเล่น
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เอาเพื่อนก่อนเดี๋ยวค่อย
ไปเอาโฟกัสตัวเพื่อนมา
ถอยไปถอยไปร่วมถอยไปร่วมถอยไปร่วม
แซมแซมแซมกูลุกแซม
กลับมาเล่น
ถอยไปร่วมถอยไปร่วม
นะว่ามึงฟังนะเอาเพื่อนก่อนค่อยเล่น
เบรกไม้ให้เบรกไม้ให้
ตีตรงน้ำ
ชุบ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 
ตื่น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 
พี่ตอนหลังพี่ตอนหลังพี่
นั่นขึ้นมาเล่นด้วยกัน
เฮ้ยเฮ้ยหลบไม่ได้ ไม่น่าเล่นกับไม้เลยกู
บีซีบีซีบีซีข้างหลังดีเต็มเลยพี่
มีเต็มเลย
กันเซรีไฟด้วยกันเสียไว้
มึงเบรกมา
เฮ้ยบีซีเข้าหลังเอาบีซีหน่อยเอาบีซีหน่อย
ชุบผมชุบผมชุบ
เอาบีซีหลังก่อนเอาบีซีหลังหน่อย
ชุบอยู่ครบหน่อยครบหน่อย
ดึงไม่ถึงดึง
แยกกันเล่นชุบเพื่อนอีกชุบไปเว้นหน่อย
โซล่าชุบโซล่าหน่อยตรงกลางอ่ะ
ชุบวิลลี่แล้วชุบวิลลี่แล้ว
บีซีเข้าหลังนะ
กลับมาน้องกลับมา
บีซีก่อนไหม
เล่นรีเพื่อนให้หมดก่อน
เดี๋ยวให้
คนนี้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 เห็นไหมเห็นไหมน้องสุกอย่าห่วงเล่นกันพี่
ตายยังพี่เป็นตาตายปะ
รีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีกพี่รีเพื่อนอีกพี่
ลีอีกลีอีก
ยิงกลางไฟหน่อยกลางไฟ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 ทศกัณฐ์เขาลีขึ้นมาแล้ว
ไอ้หามึงกลับไปต่อเลยไปเล่น
กลางไฟปืน
ไปไหน
รีไวเจหน่อยรีไวเจหน่อยชุบเจหน่อยตรงกล่องชุบเจหน่อยตรงกล่อง
ถอยไปหลังทางถอยไปหลัง
มึงเก็บเพื่อนก่อนเอาเพื่อนด้วย
ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นไอ้รัก
มึงเอาเพื่อนมาชุบก่อนรับเป็นน้ำได้
โทษครับโทษ
สวยสวยสวยพี่แหลมพี่แหลม
ไปน้ำ
พี่คมหน่อยคมหน่อยหนู
ผมตายนะผมตายนะผมตายนะอย่าเพิ่งห่วงเล่นดิเพื่อนกลับไปก่อน
เอาเพื่อนออกมา
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
มาจากตรงกลาง เขาเล่นกันเขาเล่น
เอาบีซีมึงเอามึงเอาบีซีมึงเอา
ให้หมดลงไปริมน้ำให้หมด
บีมึงเอาให้หมดมึงเคลียร์มึงเคลียร์
ผมไม่เกิด
พี่คอน
เล่นนะ
ไปพี่หน่อย
กูจะตายเพื่อนตายตรงนี้
ขึ้นมา
ลงมาน้ำก่อน
ไม่ต้องไปเล่นเลย
เฮ้ยอะไรวะ
ผมลบนะ
โอ้กูตกแมป
ไหวน้อง
เฮ้ยหยิบเพื่อนหน่อย
หยิบไม่ได้วะ
เฮียแต่กิ้งพักกูมีเยอะด้วย
โหตกแมป
หยิบเพื่อนก่อนแป๊บนึง
โอ้ตกแมป
ตกแมปชัวร์ เฮ้ยเอาไม่ตกเลย
เราว่ายน้ำไปฝั่งนู้น เราเล่นเป็นโซนได้ปะ
เออเราถอยเมื่อกี้มันโดนสองทางบอกเพื่อนมันโดนสองทางปล่อยเขาตีกันก่อน
เล่นเป็นโซนกับเล่นเป็นโซน
ปล่อยตี
โซนพวกเราอ่ะ เอาเพื่อนกลับมาก่อนเล่นเป็นโซนเล่นเป็นโซน
เฮ้ยมึงไม่ไปโซนนี้
กลับมากลับมากลับมาให้เขาตีกันก่อนให้เขาตีกันก่อน ลงมาชุบในน้ำลงมาชุบในน้ำ
บ้าปืนอ่ะ
เออมีแต่ไม่มีของ
บีซีข้างหลังนะ
มีอยู่ข้างหลังพี่ดูให้หน่อย
ตัวนึงอ่ะ
อย่าอุ้มอย่าอุ้มเขา
อุ้มเขาดิ
เอากลับไปคืน
มีไหมมีไหมหมดแล้วหมดทุกอย่างแล้ว กระเป๋า609 609 609
เฮ้ยเกาะหมดเหรอวะเกาะหมดเกาะหมดวะ
ยังพี่ชุบยัง
เฮ้ยเดี๋ยวขอคนอื่นก็ได้
ระวังหลังระวังหลัง
มันหน่วงมันหน่วงมึงคอกันเยอะๆดิเหี้ยโดนล้วงไม่รู้เรื่องเลย
ถอยมาถอยมา
มันหน่วง
บีซีกลางน้ำตัวนึงอ่ะ
ครับพี่ครับพี่เจนครับพี่
กลางน้ำตัวนึงข้างหลังเห็นเปล่ามีดอ่ะเขามาเอาปืนอ่ะ
พี่ซิบลองเอมี่ด้านหลังพี่
ตายตายตายอีกตายอีก
สวย
เล็กน้อยปล่อยผ่านดิเล็กน้อยปล่อยผ่าน
เอ้ยเล็กน้อยปล่อยผ่านครับ
สวยสวย
เขาชุบไปน้ำนะเขาชุบไปน้ำนะ
ไม่เป็นไร
ชุบนะผมชุบนะผมชุบนะยิงผมหน่อยยิงผมหน่อยยิงผมหน่อย
สวยสวย
ตายตายตาย
พี่บ๊อบตายปะ
กูน้อง
พี่บ๊อบช่วยพี่บ๊อบช่วยพี่บ๊อบคนนึง
ดูในน้ำนี่เพื่อนตายปะในน้ำอ่ะ
ไม่เห็นตัวหายไปแล้ว
ตามได้
มีดลงน้ำมีดลงน้ำให้หมดปิดเขาให้หมด
ไอชุบยัง
ชุบแล้วชุบแล้ว
ตัวยินเดี๋ยว
ไม่ว่าเล่นเอาเกาะมาเยอะปะ
บอกเพื่อนกลับมาบอกเพื่อนกลับมา
ไม่เยอะพี่ไม่เยอะไม่เยอะ
เฮีย10 อัน
เฮีย
พี่ชมไหมพี่
ของหมดแล้วนะเว้ย
ขออะไรพี่667 667 667
ในน้ำมีเปล่า
มีเขามี
เช็คให้หมดเช็คให้หมดในน้ำอ่ะ
เขาวิ่งอยู่กล่องตัวนึงบีซีอ่ะเห็นป่ะ
ผมหมด
ไม่เป็นไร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 เล่นทับศพไปเล่นทับศพไป
ก็หมด
พี่ชุบพี่ชุบดู
แจกกันเลยแจกของกันเลย
แจกก่อนแจกก่อนเลยพี่
ขวาขวามี AD ไหมมี AD
โหถ้าตีกันแค่นี้ยังปิดไม่ได้อะแล้วมีคนมาช้อนต่อเนี่ยหมดอะมาล้อ
ในน้ำด้วย
กรอบไหมพี่ไม่ใครมีกรอบแบ่งปะ
ไม่มีก่อนแล้วอ่ะ
มีก่อน
มีใครเอาเกาะ
62652พี่สิงห์652
จมพี่จมเลย
เอ้ยตรงกลางสะพานเราเพื่อนเราเก็บอยู่นะครับพี่
เฮ้ยมาควักปืนควักปืนต่อ
ผมมาพี่สิงห์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท้องสุกไหวนะนี่นะ
ข้างหลังเขาสวยสวยหมดปะหมดยังเหลือคนนึง
มีสองคนนะเมื่อกี้นี้
ต้องกันไว้คนนึงพี่กันไว้ได้ปะ
ยังเหลืออีกเหรอจะเก็บให้จบ
เหลือนะพี่เหลือนะพี่เดี๋ยวเขาดีได้อีก
พี่ไม่
เพื่อนบวกกาเซียนแล้วเพื่อนบวกกาเซียนแล้ว
เอารีบไปไหน
โซนไว้ก็ได้โซนไว้ก็ได้
ฟินดี้ดูฟินดี้ดู
ได้ผมดูให้ดูไปเลยไปเลยไปดันไปเลยดันไปเลยเดี๋ยวผมดูให้พี่สองคนนี้รอปิดได้ปะ
ไม่เขาบอกเขาจะออกให้เหรอ
เอาจะออกเหรอ
เออเขาบอกเขาออกให้
โอเคโอเคไม่ถ้าเขาบอกก็ใช่ดิ
ไปช่วยเพื่อนหน้าช่วยเพื่อนหน้ารีบคอขึ้นไป
ระวังระวังปืนหาระยะซ้ายระวังซ้าย
มีซ้ายมานะมีซ้ายนะมีปืนซ้ายนะ ลงได้ลงได้ลงได้
เฮ้ยระวังมีดหลังมีดหลังโหแหลกมากเลยว่ะระวังลองปืนถอยมาหาระยะหาระยะยิง
พี่
กดตัวซ้ายให้หน่อย
ปืนขึ้นมายิงบน
ยิงให้ยิงให้
ปืน
โอ้โหเหี้ยเกือบสวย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 ไม่สับนะไม่สับนะ
บีจีมันรีข้างหลังพี่
ลีไม่ได้ลี
ไม่ได้รีไม่ได้รีเขาจะออกเขาจะออก
ไม่ได้ลีเล่นไปเล่นของเราไปตรงนี้ไป
อุ้ยยิงพี่บ๊อบ
ผมชุบผมชุบผมชุบ
เฮ้ยโดนไล่นะไล่หน่อย
ไม่เห็นครับ
แบกมาก
เอ้บีซีรีอีกแล้วน่ะ
ไม่เขาจะออกเขาจะออกฟังผม
ตายตัวล้วงตาย
เขาจะออกฟังผมดิ
บีซีเขาจะออกให้บีซีเขาจะออกให้
กูหมดทุกอย่างเลย
เก็บกล่องได้เก็บกันเลยนะพี่เดี๋ยวกล่องหายนะ
เก็บเลยเก็บเลยคนนึง
เก็บเลยเก็บเลย BTwo เก็บคนนึง BTwo เก็บคนนึงเก็บคนนึงเก็บคนนึง
โอ้ยมันจะหมดแล้วกล่องมันจะหมดแล้วเร็ว
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บกล่องมันจะหมดแล้ว
เห็นคนอ่ะเมื่อกี้
ยังไม่เคลียร์นะพี่ไอ
โอ้โหไอ้เหี้ยมัน
ทุกคนกลับ
ของเอามา
ของหมดเลย
หมดเลยอ่ะ
เออของหมดแล้วเนอะ
ต้องเอามาเยอะ
พี่ในทวิตอ่ะในทวิตเขาบอกว่า airdrop ลูกม่วงเก็บก่อนเลยครับใครชนะเอาของไปไม่งั้น airdrop มันจะหายฟรี
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
พี่สิบเก็บก่อนหรอ
เก็บเลยเซฟเก็บอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่พี่เก็บอยู่
ลักกี้ไปไหน
พี่ลักกี้ครับพี่
ลักกี้ครับ
พิกกี้พิกกี้
เมื่อกี้มันวิ่งอยู่อ่ะ
พิกกี้พิกกี้อยู่ไหมพิกกี้
แล้วมีใครไปอุ้มเขาวะพี่
เออเขาบอกเฮ้ย ThongSuk อุ้มทำไม
กดผิดว่ามันก็จังไปเป็นจังหวะ
ไม่เขาบอกอุ้มไกลเขาบอกอุ้มไกลเลยวิ่งอุ้มไป
พี่แล้วพี่น่าถือคนถือไม้ไม่รู้ใครเห็นอุ้มอยู่
วิ่งไปไกลเลย
มันน่วงเพราะ
มันหน่วงเบ้าตามันไม่ตรงเบ้าคนอุ้มอ่ะ
แล้วก็ไปขอโทษเขาด้วย
มึงก็ไปขอโทษเขาจบแค่นั้นเลยเฮีย
ทันมันอ่ะ
กระสุนผมใส่มาเต็ม
ทันพี่ทันได้
ไม่เก็บแป๊บเดียว
ได้ของดีป่ะเซฟได้ดีป่ะ
ได้กล่องเตรียมไว้11กล่อง
โอเค
แค่นี้เหรอ
เท่าไหร่นะ
ใช่
อย่างเดียวเลยนะแถวเดียว
ใช่แถวเดียวเลย
นี่มึงไอ้นี่ว่ะเขาเรียกว่าเสมอต้นเสมอ
พี่ดูดิ
ไอ้เหี้ย
กูเชื่อ
ตีกันแทบตาย
จริงเสียจริง
แต่บางเมื่อกี้พี่ได้ตลอดเลย
มีรถกลับปะเนี่ย
ร้องได้ตลอด
มีใครตายในน้ำไหมนี่
เอาศพเขาขึ้นมาด้วยไป
มีศพในน้ำไหมครับ มีศพในน้ำไหมครับ
ตาเลยว่ะพี่
รวมไปบ้านบีซีไหมหรือว่าไง
มีศพ
ขอโทษขอไปยัง
เอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เพื่อถามน้องมันแล้วน้องมันบอกว่ามันหน่วงมากแล้วมันค้าง
ถ้ามันเล็กน้อยปล่อยผ่านไม่ได้ก็ค่อยว่ากันบีซีอ่ะอย่าไปสนใจเพราะว่าไปแล้วมันก็คือจบเว้ย
แต่ถ้ามันไม่จบอีกก็อีกเรื่องหนึ่งอะ
มีไอโอเว่น
แล้วผม
ไปอุ้ม
ผมมาหมดแล้ว
ยังไม่ได้ขอโทษเขาเอาไง
หมดทั้งเอดีทั้งกล่องทั้งเพน
เฮ้ยอยากแซงก่อนอยากแซงก่อน
ของไม่มีแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอพวกกาเซ็ตออกไปของเขาหมดเดี๋ยวพี่ให้เขาเติมเหมือนปะ
อ๋อท้องสุปเติมของก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวรอชนกันต่อแล้วใครชนะก็เอาของ airdrop ไป
ได้ครับ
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 ไปหาที่ชนที่อื่นไหมผมว่าตรงนี้น่าจะมันน่าจะ section มันน่าจะเต็มไปแล้วอ่ะ
ผมหาน้องไม่เจอเมื่อกี้
นาวินเทเลซายไหมพี่
ได้นาบินทะเลทรายก็ได้ครับ
สนามบินทะเลทราย
สนามบินทะเลทราย
เขาอยากเล่นด้วยเขาอยากเล่นด้วย ไปเซ็ตของเซ็ตของเลย
ของก่อนเซ็ตของก่อน
เซ็ตของ
ไอ้รถกูไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวดูไว้เขาเล่นด้วยครับ
กูไปเนี่ยไอ้รถกู
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีน้ำว่าเว